งานนี้ทำเขมรแห่ช็อกตาแตก แม่ทัพกุ้งมาเอง ปักธงชาติเหนือเนิน 350 ขอขมาปราสาทตะควายที่เขมรมันบุกมากระทำชั่วต่อแผ่นดิน พร้อมนำร่างสองทหารกล้ากลับบ้านแล้ว โดยก็สำเร็จลุล่วงไปอีกจุดนะครับสำหรับพื้นที่เนิน 350 ปราสาทตะควาย ที่ตอนนี้ทัพไทยสามารถยึดคืน และสถาปนาพื้นที่พร้อมปักธงชาติเรียบร้อยแล้ว และแน่นอนกำลังทำการเคลื่อนย้ายร่างสองทหารกล้าที่พลีชีพกู้คืนแผ่นดินไทยกลับบ้านในวันนี้ โดยทางกองทัพภาคที่ 2 นะครับก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่า พื้นที่ปราสาทตะควาย บริเวณเนิน 350 ซึ่งหน่วยมีการจัดกำลังเข้ากวาดล้างจำนวน 3 ที่หมาย ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 68 เป็นต้นมา ผลการปฏิบัติขั้นต้นสามารถควบคุมได้ 2 ที่หมาย คือปราสาทตะควาย และที่รวมพลของทหารกัมพูชา และในทันทีที่เข้ากวาดล้างที่หมายสุดท้าย คือเนิน 350 ได้ถูกฝ่ายกัมพูชาตอบโต้อย่างรุนแรง จนทำให้จ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา ซึ่งเป็นกำลังพลจากหน่วยกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 เสียชีวิตขณะเข้าปฏิบัติหน้าที่ และหลังจากที่หน่วยได้พยายามใช้ปฏิบัติการทหารเข้าควบคุมพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม 68 หน่วยจึงสามารถควบคุมพื้นที่เนิน 350 ไว้ได้ และได้นำร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองนาย ออกจากพื้นที่การรบเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันนี้ และสำหรับในวันนี้จะมีพิธีกองทหารเกียรติยศ ส่งร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาณภูมิลำเนาต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อมาก็มีรายงานว่าความสำเร็จในครั้งนี้ต้องปรบมือให้ทั้งทหารทุกนาย และยังรวมถึงผู้บัญชาการรบ โดยเฉพาะแม่ทัพภาค 2 ที่คุมการรบเอง สั่งการร่วมเผด็จศึกเนิน 350 โดยพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาค 2 เปิดเผยว่า การปฏิบัติการครั้งนี้อยู่ภายใต้การบัญชาการรบร่วมกับพลตรีสมภพภารเวศผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี โดยย้ำว่าทุกขั้นตอนดำเนินไปอย่างรอบคอบ รัดกุม และจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุด เหตุผลสำคัญคือ ฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาด้วยการลอบวางทุ่นระเบิดจำนวนมากทั่วพื้นที่การรบทำให้การเคลื่อนกำลังและการตรวจยึดพื้นที่ต้องใช้มาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุด นอกจากนี้เองท่านยังขอสดุดีหัวใจทหารกล้า อย่างไรก็ตามชัยชนะครั้งนี้มาพร้อมกับความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ เมื่อจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคน และพลทหารพานุพัฒน์เสาสา สังกัดร้อยอวบร23,003 ได้ยอมสละชีวิตของตนเอง ปฏิบัติหน้าที่เป็นชุดยิงคุ้มครอง ยืนหยัดเปิดทางให้เพื่อนร่วมรบถอนกำลังได้อย่างปลอดภัยจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2568 เวลา 10:10 น.ระหว่างภารกิจเข้าตีต่อที่หมายเนิน 350 ซึ่งฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธยิงสนับสนุน และอาวุธเล็งตรงโจมตีอย่างต่อเนื่อง วีรบุรุษของชาติ แม่ทัพภาค2กล่าวยกย่องว่า การเสียสละของทั้งสองนาย คือแบบอย่างของคำว่า ทหารอาชีพผู้ยืนหยัดเพื่อแผ่นดินไทยจนลมหายใจสุดท้าย และปัจจุบันอยู่ระหว่างการลำเลียงร่างวีรบุรุษทั้งสองนายลงสู่พื้นที่ราบ ภายใต้มาตรการความปลอดภัยสูงสุด เนื่องจากยังมีความเสี่ยงจากทุ่นระเบิด และวัตถุระเบิดแสวงเครื่อง โดยชัยชนะที่ได้มาไม่ใช่เพียงการยึดพื้นที่ แต่คือการยืนยันว่าอธิปไตยไทย มีคนพร้อมยืนหยัดปกป้องด้วยชีวิต อย่างจสอสำเริงคลังประโคน สังกัดร23,003พลทหารพานุพัฒน์เสาสา สังกัดร23,003ชื่อของพวกเขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์กองทัพไทย และอยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่แค่แม่ทัพภาค 2 คนปัจจุบันเท่านั้นที่มา แต่ล่าสุดครับ อดีตแม่ทัพก็มาเองเลย คืนอธิปไตยไทยสู่มาตุภูมิ หลังพลโทบุญสินพาดกลาง ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก เดินทางลงพื้นที่หน้าแนวรบณปราสาทตาควาย และเนิน 350 อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์เพื่อตรวจสภาพพื้นที่จริง หลังถูกใช้เป็นฐานที่มั่นในการสู้รบ พร้อมเชิดชูเกียรติทหารกล้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง จนสามารถผลักดันผู้รุกราน และยึดคืนพื้นที่ได้สำเร็จ โดยในการนี้พลโทบุญสินได้มอบขวัญและกำลังใจให้แก่เหล่านักรบไทย โดยย้ำว่า ความเสียสละของพวกท่านจะถูกจารึกไว้ในฐานะวีรบุรุษผู้ปกป้องแผ่นดิน พร้อมยืนยันว่ากองทัพไทยจะดูแลและยืนเคียงข้างกำลังพลทุกคนที่เสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างถึงที่สุด เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้คงอยู่สืบไป พร้อมกับได้ทำการขอขมาองค์ปราสาทตาควายด้วยครับ ที่ดูแล้วขนลุก อธิบายไม่ถูก แต่ทว่าครับเรื่องมันยังไม่จบ เพราะหลังจากภาพของเนิน 350 และปราสาทตาควายที่มีแม่ทัพกุ้งโผล่มานี่เอง ก็ทำเอาโซเชียลเขมรถึงกับระเบิดทันที แห่ช็อกตาตั้งไปตามๆกันทั่วประเทศ หลังล่าสุดครับ ด้านเพจดัง Army Military Force ได้เผยว่าเขมรกำลังอาการหนัก สมแล้วที่ได้รับฉายาจากคนทั้งโลกว่า ดินแดนสแกมเมอร์ เพราะตอนนี้เพจ IO กัมพูชารับไม่ได้กับความพ่ายแพ้ ล่าสุดถึงขั้นใช้ AI สร้างรูปบิดเบือนความจริง กรณีที่บิ๊กกุ้งที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก และอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ปราสาทตาควายเมื่อเวนวานนี้ 20 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเพจ IO ได้สร้างภาพปลอมขึ้นมาด้วย AI ให้ดูเหมือนเป็นการจัดฉากถ่ายทำในสตูดิโอ แล้วนำไปโพสต์ปั่นกระแสหลอกคนกัมพูชาด้วยกันว่า ประเทศไทยกำลังหลอกคนไทยทั้งประเทศ และอ้างว่าอดีตแม่ทัพของไทยไม่ได้ลงพื้นที่จริง และทหารกัมพูชายังคงรักษาปราสาทตาควายไว้ได้อย่างแข็งแกร่ง ทั้งนี้ยังพบว่าสื่อกัมพูชาอย่าง BVTV นำรูปบิดเบือนดังกล่าวไปโพสต์ต่อ พร้อมลงแคปชั่นว่า ยังมีอะไรจะมาแก้ตัวอีกไหมสยาม เลิกหลอกคนอื่นได้แล้ว พอเถอะ หยุดแสดงได้แล้ว เขาจับได้กันหมดแล้ว ไม่รู้จักอายคนอื่นบ้างหรือไง พวกโจรสยาม ทำให้ชาวกัมพูชาพากันหลงเชื่ออย่างสนิทใจ เนื่องจากสื่อหลักของกัมพูชาพร้อมใจกันประโคมข่าว และนำเสนอภาพปลอมที่ถูกสร้างขึ้นโดย AI จนกลายเป็นการยืนยันความเชื่อที่บิดเบือนให้ดูสมจริงขึ้นมา ชาวกัมพูชาต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์หัวเราะชอบใจและเยาะเย้ยคนไทยว่า คนไทยไม่ได้ฉลาดอย่างที่คิด พวกเขาโง่กว่าไส้เดือน ขอบคุณสมเด็จเตโช ขอบคุณกัมพูชา โชคดีที่เกิดบนดินแดนนี้ ไม่ได้เกิดบนดินแดนโง่เขลาเบาปัญญาอย่างพวกสยาม พวกสยามไม่ได้ฉลาดอย่างที่เราคิด พวกสยามถูกหลอกโดยรัฐบาลจนไม่รู้ว่าอะไรเรื่องจริง อะไรเรื่องเท็จ แม้แต่ข่าวปลอมพวกเขายังแยกแยะไม่ออก บลาบลาบลา จนทำให้ยอดแชร์ล่าสุดพุ่งสูงทะลุหมื่นครั้ง นอกจากนี้เพจ IO ยังมีการใช้แอปพลิเคชัน Fresh AI ของสื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลกัมพูชา อย่าง Fresh News ซึ่งอยู่ภายใต้ระบบควบคุมข้อมูลแบบ Single Gateway ของรัฐบาลกัมพูชา มายืนยันข้อมูลเท็จว่า ภาพจริงที่ฝั่งไทยโพสต์นั้น เป็นภาพปลอมที่สร้างจาก AI ทั้งหมด เพื่อต้องการปิดหูปิดตาประชาชนตัวเอง หลังจากเพจ IO กัมพูชาโพสต์ปั่นกระแสเพียงไม่นาน ปรากฏว่าชาวกัมพูชาจำนวนมากหลงเชื่อ และแห่เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณที่ช่วยตีแผ่ความจริง พร้อมด่าทอคนไทยว่าโง่ ถูกรัฐบาลตัวเองและทหารไทยหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นก็นำภาพปลอมที่เพจ IO สร้างขึ้นมา ไปแชร์ต่อและแปะตามคอมเมนต์ใน Facebook และ TikTok กันอย่างแพร่หลาย เพื่อสร้างความภาคภูมิใจปลอมบนโลกโซเชียล ทั้งที่ความจริงในพื้นที่นั้นสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง โดยชาวกัมพูชาไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกรัฐบาลและสื่อของตัวเอง หลอกใช้เป็นเครื่องมือในสงครามจิตวิทยา เพื่อปกปิดความพ่ายแพ้ในสนามรบที่เกิดขึ้นจริง และเพื่อบิดเบือนอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทตาควาย ที่ทหารไทยเข้ายึดคืนพื้นที่ดังกล่าวไว้ได้ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Telegram ก็มีความเคลื่อนไหวไม่น้อยหน้ากัน โดยกลุ่ม IO ได้โพสต์ภาพปลอมดังกล่าวพร้อมข้อความระบุว่า ภาพเหล่านี้คือภาพตัดต่อที่ทหารไทยสร้างขึ้นมา เพื่อหลอกลวงประชาชนของตนเองสำหรับพี่น้องชาวกัมพูชา ขอให้เชื่อมั่นในรัฐบาลภายใต้การนำของฮุนเซน และฮุนมาเนะ รวมถึงเชื่อมั่นในวีกองทัพแนวหน้า และครอบครัวชาวกัมพูชาที่แข็งแกร่ง โปรดตรวจสอบภาพก่อนเชื่อและแชร์ เพราะสยามกำลังสร้างข่าวปลอมในสงครามจิตวิทยา